โหลดคลิปวิดีโอใน TikTok ไม่ติดลายน้ำได้แล้วจ้า สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ partner รายใหญ่นะครับติดกับ TikTok ประเทศจีนนะครับ แล้วก็ยังเป็นผู้บริหารร่วมนะครับ กองถ่ายทำภาพยนตร์ปั้นคุณสู่ดาว TikTok นะครับ วันนี้นะครับ TikTok ปรับฟีเจอร์ปรับทุกอย่างเลยนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะโหลดนะครับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยนะครับที่ทำใน TikTok เอาไปใช้งานนะครับ เอาไปใช้ที่อื่นก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการจะเริ่มต้นยังไงนั้นนะครับ ก็ก่อนจะไปเริ่มต้นฝากช่วยกันกดติดตามกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับอ่ะว่าแล้วก็ไปดูวิธีการดาวน์โหลดคลิปใน TikTok ไม่ติดลายน้ำกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่เราจะนะครับโหลดคลิปที่เราทำใน TikTok นะครับลงไปแล้วไม่ให้มีลายน้ำเนี่ยยังไงนะครับอ่ะตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 15 วิเดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะ บอกว่าแล้วเราจะโหลดยังไงนะครับ อ่ะผมทำคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆผมก็กดปุ่มสีแดงเลยนะครับทีนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมว่าข้างบนนะครับข้างบนมันจะมีเป็นลูกศรชี้ลงมาเห็นไหมครับให้เราคลิกที่ตรงลูกศรชี้ลงเลยนะตามที่ผมเอานิ้วชี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆพอเราจิ้มเสร็จไปแล้วเนี่ยนะครับระบบจะขึ้นว่าบันทึกลงในอัลบั้มแล้วนะครับตรงนี้นะครับระบบก็จะบันทึกคลิปวิดีโอของเราเนี่ยเอาไปไว้ในอัลบั้มนะครับในอัลบั้มภาพในมือถือของเรานั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาคลิปอันนี้นะครับ เอาไปใช้โหลดยังสื่อต่างๆได้เลยนะครับเห็นไหมตอนนี้ TikTok เขา support เราค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นชื่นชอบแค่นี้นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ติดตามช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ผู้บริหารร่วมนะครับ กองถ่ายทำภาพยนตร์ปั้นคุณสู่ดาว TikTok แล้วก็เป็น partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีนนะครับ สาระดีๆมีที่นี่นายตุ๊ก Infinity 88